ติดที่เก่าอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านค่ะ วันนี้นะคะ land for loan อนุมัติใหม่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท โอ้โห สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านนะคะ ไม่ใช่เงินน้อยๆนะ ได้เงินภายในเจ็ดวันสุดยอดไหมล่ะ ไปค่ะ วันนี้เราจะไปอนุมัติวงเงิน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน ไปเสกเงินกันค่ะ มาถึงแล้ว ตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ของเราก็มาเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว วันนี้วุ่นวายมาก เพราะว่าเอกสารโฉนดนะคะ ก็ไม่ได้มีแปลงเดียวเนาะ คือมันเป็นเคสเดียวกัน แต่ว่ามันรวมกันที่ดินทั้งหมด ห้า แปลง เราก็จะต้องมาทำจำนองค่ะ ซึ่งเคสนี้มีความซับซ้อนไปอีก เพราะที่ดินแปลงนี้เนี่ยเคยจำนองกับธนาคารที่อื่นไว้ก่อนแล้ว แบงก์เก่าไม่ให้ก็ไม่เป็นไรติดต่อมายัง land for loan ของเราค่ะ เคสนี้นะคะมีความยากนิดนึง คือวงเงินเนี่ยสูงมากนะคะ จนหลายรายนะคะ แม้กระทั่งกองทุนต่างประเทศเองเนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นความเสี่ยงเกินไป แต่ ไม่เป็นปัญหาค่ะสำหรับ land for loan เราก็อาจจะปาดเหงื่อนิดนึงนะคะ แต่ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับเคสวันนี้ติดที่เก่าอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านค่ะ วันนี้นะคะ land for loan อนุมัติใหม่ให้ไปวงเงินถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท วันนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่าจะมีกระบวนการขั้นตอนและความยุ่งยากปวดหัวกันระดับไหนไปดูกันเลย โอ้คนเยอะมาก สวัสดีค่ะคุณพล
สวัสดีครับ
ลูกค้า land for loan ของเราวันนี้นะคะ ที่ได้รับเงินกู้ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน สอบถามความประทับใจจากคุณพลนิดนึงค่ะว่า บริการวันนี้เนี่ยเป็นมายังไงบ้างคะ
ก็ Land for Loan ก็ทำให้ผมประทับใจนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมก็ทำโครงการอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่พัทยาภูเก็ต แล้วก็เที่ยวทองหล่อนะครับ ทำมาสิบกว่าปีแล้ว มาตอนเนี้ยมันจำเป็นจะต้องใช้เงิน ทีนี้เรากลับไปรีไฟแนนซ์ที่เดิมเพิ่มวงเงินอ่ะมันไม่ได้ ผมก็เลยต้องหาที่ใหม่ Land for Loan นะก็เป็นตัวจริงที่หามาให้ผมได้ เดิมทีผมก็ใช้นายหน้าอยู่หลายคนนะครับ วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็หาทุนให้ผมไม่ได้ ครับ
ช่วงที่หาไม่ได้ก็ได้ข่าวว่าใช้ระยะเวลานานเหมือนกัน
ใช่ เป็นเดือนเลย
เป็นเดือน
เสียเวลาไปเกือบสองเดือนเลย ก็เจอนายหน้า ที่ไม่จริงซะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็แบบส่งต่อส่งต่อหลายๆทอด
ครับ ใช่ใช่บางที
เราก็เสียเวลา
ใช่ใช่
เล่าหลายๆรอบ
ไม่ได้อยู่กับทุนจริงๆนะครับ มีแต่ อ่าบอกว่ามีมีมีแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีจริงๆครับ แล้ววงเงินเยอะขนาดเนี้ยก็ไม่ได้หาง่ายๆด้วยในทุน ครับ
แต่ว่าทางเราก็สามารถจัดหาให้กับคุณพลได้
ใช่ ใช่ก็ประทับใจมากแล้วก็รวดเร็วมากด้วยก็เป็นสิ่งที่ผมก็คาดไม่ถึงว่า Land for Loan จะทำได้ขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ก็อย่างนั้นทาง land for loan ของเราขอนิยามสามคำหน่อยค่ะ กับบริการของเรา
มันเยี่ยมมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ